สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้ากะห่างหายโดนเนาะจ้ะเนาะ ห่างหายโดน กะ มีเรื่อง ที่เฮ็ดให้เครียดๆอยู่ หลายอย่างเนาะจ้ะก็เลยบ่อยากสิไป พบปะสังคมกับผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่แต่บ้าน อักตัวแต่อยู่ในเรือนจ้ะพี่น้อง ไปไสบ่ได้เนาะจ้ะกะ เครียดก็เครียดหลายๆอย่างจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันเข้าป่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจังเว้าเตินๆไว้เนาะจ้ะมันเว้าบ่ได้เด้จ้ะตำรวจจับเด้ <laughs> จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะที่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ บ่ได้ นำไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะหลายๆท่านก็เข้ามา ติดตามรับชมใหม่ก็มี ก็เว้าพื้นว่าติดตามรับชมใหม่ก็หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่า หลายๆท่านก็บ่ได้กดติดตามให้เนาะจ้ะ เออ เยาก็เลย เมื่อยนำเนาะจ้ะเนาะช่วงที่บ่ค่อยสำบายคิดหลายก็อยู่อยู่เรือนเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสจ้ะเข้าป่าก็เข้าบ่ได้ก็เลยกลายเป็นโรคเครียดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น ฤกษ์งามยามดีจ้ะพี่น้องเป็นเช้าวันจันทร์เนาะเยาก็เลยลุกขึ้นมากิน ส้มตำแต่เช้าๆค่ะพี่น้องเพราะว่า อาการเพลียๆมันก็อาจสิลดลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะกะก็เป็น ตำหัวโคราบีจ้ะพี่น้อง เผอิญว่ามันมีอยู่บักหอยอยู่ถุงหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องบักหอย แพ็คหนึ่งอันหยังเคยแต่เอิ้นหยังบ่จ้ะคือจะบักหอยเชลล์นี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องแซลมอนแช่แข็งจ้ะพี่น้อง ปลาแซลมอนแช่แข็ง จ้ะพี่น้องมาลงมือจ้ะพี่น้อง ก็สิเริ่ม เริ่มทยอยตามหมู่ไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผักก็บ่มีดอกจ้ะ ผักอันนี้ก็ แต่โดนแล้วล่ะจ้ะบ่ได้กินกินแต่มาม่าอะไรก็ได้เนาะแต่มาม่า มาม่าสองแพ็คเบิดแองแสกเนาะจ้ะเนาะก๋วยเตี๋ยวแหน่ลังเทียเนาะจ้ะ ก็มีข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องมาจ้ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างบ่โดนแล้ว <laughs> จ้ะมาจ้ะพี่น้อง ตำหัวโคลาบี จนเหี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดมันก็มีให้เก็บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้เข้าป่า มันบ่มีหมู่พาไปจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เย้าย่านเขาขุน <laughs> ย่านเลยจ้ะพี่น้อง มาหลายคัก มันมีหมู่เขาก็ย่านเป็นตาย่าน หลายคนก็ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยาวก็จะได้กลับ เมืองไทยประมาณเดือนมีนาพุ่นล่ะพี่น้อง จองตั๋วไว้แล้ว หัวโคลบีมีหัวหนึ่ง <laughs> โอ๊ย <laughs> หลุดปาก มาเกลือเกลือกับมาเกลือเกลือแช่แข็งจ้ะพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องยาวขอเล่มต่อก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่จ้ะบ๊ายบายจ้า